ของของผมนี่มันไม่ใช่เป็นการรับบริจาคนะครับมันก็มีกระแสสังคม หรือคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดี
หลังจากที่ทนายธรรมราช ทนายของฝั่งน้องไนซ์เชื่อมจิต ได้ออกมาโพสต์แปะเลขที่บัญชีเพื่อรับเงินสนับสนุนในการทำงาน หลายคนมองว่าเป็นการเปิดรับบริจาค โดยเจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงว่า
ถึงในเรื่องของรับบริจาคเนาะ ที่มีทนายบางท่านบอกว่าผิดพรบเรี่ยไรเนี่ยพรบเรี่ยไรหมายความว่าเราไปเดินรับบริจาค ตามสถานที่ต่างๆลงพื้นที่ครับพูดง่ายๆเลยอันนั้นคือ อยู่ในคำจำกัดความของพรบเรี่ยไรแต่ในเรื่องของของผมนี่มันไม่ใช่เป็นการรับบริจาคนะครับ คือมันเป็นการทำงาน ทำงานตามที่เห็นแหละตามที่ผมเห็นแหละหมายความว่ามันก็มีกระแสสังคม หรือคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีนะครับซึ่งคนที่เขาสนับสนุนนี่เขาไม่กล้ามาคอมเมนต์มันภาพมันก็เลยออกไปในลักษณะที่ว่า คนไม่เห็นด้วยเยอะคนก็จะมองงี้แต่ทีนี้มันมีคนเห็นด้วยนะแต่เขาไม่กล้ามาเขาไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เพราะว่าบางคนมาคอมเมนต์สนับสนุนก็ไอ้พวกที่เห็นต่างเนี้ยก็จะไปละลานเขาไปไปตามไปด่าไปอะไรในเฟซเงี้ยเขาก็ไม่อยากจะมา สนับสนุนแต่ทีนี้ถามว่าในแนวทางการทำงานของผมเขาอยากร่วมด้วยเขาอยากร่วมด้วยเขาอยากสนับสนุนเขาจะทำยังไง ผมก็เลยเปิดช่องทางให้นี่ครับเปิดช่องทางว่าโอเคถ้าท่านไหนเห็น เห็นแนวทางการทำงานของผมเนี่ยนะครับเห็นแนวทางการทำงานของผม แล้ว ชอบแล้วก็อยากสนับสนุนนะครับอยากสนับสนุนก็ผมก็เปิดช่องทางให้นะครับก็สามารถ ร่วม ในการทำงานหรือช่วยการทำงานในการช่วยการทำงานเนี่ยมันมีมันมีได้หลายอย่างเช่น ไปด้วยกันให้ความรู้ไปทำงานด้วยกันหรือสนับสนุนในใน ของต่างๆหรือช่วยแพร่กระจายข่าวแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของ ทางการเงินอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นการสนับสนุนการทำงานอีกอีกข้อหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวชี้วัดว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมัน มันไม่ได้คือเป็นการย้ำความมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำมันถูกต้องนะครับมีคนสนับสนุนนะทีนี้ของผมแนวทางการทำงานของผมก็คือพูดเรื่องจริงนะครับพูดเรื่องจริงเท่านั้น พยานหลักฐานก็ต้องเกิดขึ้นจริงไม่กันไม่ไม่มีการเมคนะครับอ่า ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วว่า เมื่ออีกฝ่ายพูดอะไรมาเนี่ยเราก็เอาหลักฐานขึ้นไปโต้ได้เพราะว่าเราพูดเรื่องจริงนะครับเออผมเป็นขอทานหรือเปล่าหรือว่าไปรับ บริจาคทำไมก็ต้องตอบว่าในข้อความผมไม่ได้เป็นการรับบริจาคนะครับ อันนี้ประเด็นแรกเลย เป็นการขอรับการสนับสนุนจากผู้ที่เห็นด้วย แล้วก็สนับสนุนการทำงานของผม อันนี้อันนี้ข้อข้อ ข้อแรกเลยนะครับและทีนี้ ในเรื่องของผู้เห็นต่างเนี่ยเขาจะเห็นต่างมันก็เป็นเรื่องของเขานะครับแล้วก็ไม่ได้บังคับใครแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้จูงใจว่าจะต้องไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อให้คนมาบอไอ้เพื่อให้คนมาสนับสนุนซึ่งผมก็บอกว่าสนับสนุนการทำงานของผมการทำงานก็คือการทำงานที่ให้ความรู้ด้านกฎหมายนะครับการทำงานด้านทนายความการทำงานเกี่ยวกับลงพื้นที่ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ได้รับทุกทุกอย่างนะครับในการปกป้องและก็สืบทอดพุทธศาสนาคือในในเรื่องรวมเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยมันก็เป็นการ ถ้าจะสนับสนุนก็คือเป็นการ เสนอแล้วก็สนองถูกต้องตรงกันไม่ใช่เป็นการรับบริจาคโดยอ้างเหตุอะไรทั้งสิ้นนะครับอ้างตัวผมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อท่านเห็นแนวทางการทำงานของผมแล้วท่านอยากสนับสนุน ก็ผมก็เปิดช่องทางให้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เครื่องมือที่กลุ่มกลุ่มคนต่อต้านใช้เนี่ยก็คือใช้สื่อนะครับมันเป็นการใช้สื่อเพราะว่าเขามีสื่ออยู่ในมือเป็นการใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการหมิ่นประมาทคนอื่นนะครับอ่าอันนี้ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะเอ่ยรวมๆซึ่งมันเป็นความถนัดของพวกเขาอยู่แล้วนะครับและคนกลุ่มคนที่ออกไปก็คือกลุ่มคนของพวกเขานั่นแหละเขาเรียกว่าริ้วล้อของพวกเขา มันไม่ใช่ทำเพื่อส่วนรวมอะไรหรอกพวกนั้นนะรู้สึกยังไงเรื่องโพสต์ของเงินสนับสนุน คนอื่นแบบนี้ก็คือรู้สึกว่า มีคนเนี่ยเขาอยากจะสนับสนุนแล้วเขาคือคือมันเกิดจากมี มีคนที่เขาเขาเขาอยากจะช่วยเราทำงานอ่ะแต่เขาไม่รู้เขาจะช่วยยังไงอ่ะอ่าเขาเห็นเราทำงานเนี่ยเขาเขาเขาก็อยากจะช่วยอยากจะช่วยในเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ดีหรือจะช่วยในการชี้แนะชี้นำเขาก็ไม่บางคนเขาไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายเขาจะมาแนะนำเราเขาก็ไม่กล้าไง นะครับเขาก็ไม่กล้าหรืออาจจะแนะนำมาแล้วที่คือคนกลุ่มนี้คือคนที่สนับสนุนแล้วก็เห็นด้วยในแนวทางการทำงานของผมแล้วอยากมีส่วนร่วมโอเคถ้าอยากมีส่วนร่วมในกองในการทำงานแล้วก็ในแนวทางที่เขาเห็นว่าโอเคผมทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ ดีงามแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบทางคดีถูกถูก เป็นเหยื่อของของของโซเชียลอย่างเงี้ยเป็นเหยื่อของโซเชียล แล้วผมเข้าไปช่วยเขาก็เห็นแนวทางของผมแล้วเขาก็สนับสนุนนะครับเขาสนับสนุนก็คือในกลุ่มกลุ่มคนพวกนี้แล้วก็ บางท่านเนี่ยเขาไม่กล้ามาคอมเมนต์หรอกเขากลัวเขากลัวว่าเขาใช้เฟซจริงไงก็ถูกกลุ่มอวตารเข้าไปถล่มเงี้ยก็เลยว่าโอเคนี้เป็นช่องทางที่ดีแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีที่เราจะได้รวมพลังกันว่าโอเคสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันถูกต้องนะมันดีมันงามมันชอบอ่า ก็นี่คือเป็นอีกอีกข้อหนึ่งที่จะเป็นเครื่องชี้วัดได้ว่าสิ่งที่ผมทำมัน มันมันมีคนสนับสนุนก็คือในเรื่องของเอ่อ เอ่อทางที่ผมได้โพสต์ไปแหละครับมันไม่ใช่เป็นการรับบริจาคครับไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่มีคำไหนว่าขอรับบริจาคนะ
ในส่วนของคดีต่างๆที่เป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง หากมีอะไรเพิ่มเติมแอดจะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ